สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ มาอยู่ตำบลทรายมูลนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะมานำเสนอที่ดินที่เมประกาศขายนะคะ ที่ดินอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีขนาดทั้งหมดนะคะ4ไร่นะคะ เราจะแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ จะได้ทั้งหมด 6 แปลงนะคะ จะมี 1 ไร่นะคะ 2 แปลงนะคะ ที่เหลือนะคะคือ 200 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะจะแพนกล้องให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินก่อนเคลียร์พื้นที่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินขนาด1ไร่นะคะ จะมีบ่อน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็เนื้อที่นะคะ มีเนื้อที่1แปลงนะคะ ก็จะรวมเป็น1ไร่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเคลียร์พื้นที่นะคะ ตรงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลำรางนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ ถนนหน้าแปลงตรงนี้นะคะ ต้นยูคานะคะที่ขึ้นบนถนนนะคะ เราจะทำการตัดออกนะคะ ถนนด้านหน้าตรงนู้นนะคะ ที่เข้ามานะคะ คือถนนเส้น 305 นะคะ มาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ 580 เมตรนะคะ ก็จะโล่งเลยนะคะ ที่เห็นต้นไม้ตรงด้านหน้านี้นะคะ เราจะเคลียร์ทั้งหมดเลยนะคะบรรยากาศก่อนเคลียร์พื้นที่นะคะ ส่วนราคาและรายละเอียดนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะถ้าพื้นที่นะคะ จะสวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ ที่ดินนะคะจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ จะติดถนนในโครงการนะคะ ถนนในโครงการตรงนี้นะคะ กว้าง 12 เมตร ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของถนนนะคะ แล้วก็มีต้นยูคานะคะ ขึ้นบนถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วพบกันนะคะที่ดินสวยๆ จังหวัดนครนายกนะคะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ